เฮียมันเกินควบคุมแล้ว
แฟกช็อป 001
เฮ้ยไปไล่ใครอะไปไล่ใคร
เดินไปแหละ
ไม่ยอมไม่ยอมจะตามอีก
บางยืนก็ สตรีเพิ่มความเร็ว
โอ้กดหนี
เฮ้ย แฟกช็อปออกมาแล้วแฟกช็อปอยู่ตรงน้องพี่โจ
ไหน
แฟกช็อปแล้วเข้าหัวน้องพี่โจอยู่ ปกป้องกูปกป้อง
ไอ้เฮียมันหนีมึงหรือเปล่า ไหนอะ
อ้าวมันออกไปเลย
โอเคเหรอ
ไอ้4 ล้านเปิดพีพี
ไหน
ไหน
4 ล้านมาลีเนี่ยมันเปิดแล้ว
เวลามัน
เอาว่า
คือควบคุมแล้วเฮียเสือแต่ละตัวไม่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเนี่ย
เอ้ยเอ้ยกูเห็นชื่อคุ้นๆ
บ่งบอกความเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เหมือนชื่อคุ้นๆ
ไหนครับ
ไอ้เฮ้ยนี่อีกแล้ว
อะไรวะ
โดนด้วย อืม
ตามตามตาม
รอไอ้ด้วยรอไอ้ด้วย
โอ้โหโคตรเยอะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยตายตายโอ้ยโอ้โหโอ้ยมันคือควบคุมแล้ว
ไม่ได้ได้ได้
ร้อยร้อย
ตาย
<laughs> เยอะกว่าโอ้ยเยอะกว่าเดิมอีกเฮีย
กูบอกเลยมันเข้าระยะมันตายแน่
เฮ้ยใคร
แล้ว1,800 1,800แล้วไง
ภาพแม่งโคตรโยก
มันมีแก้จอสั่นไหมเฮียติงจอสั่นไม่มีเลยเสียงไม่เปิดอ่ะ ไม่ทำไว้เกมเนี่ย
เอ้ยกู เสียทีพุทธ เสียใครวะ
วอลแคนอะเวลาวอลแคนนะ
เฮ้ยลามันลามันลามัน
เปิดดาบ6ตัวไอ้
นาวอแคร์ไงเฮีย
แต่ตอน
เฮ้ยมันหนีแล้วเฮ้ยไปแล้ว โอ้ยเลยมัน
มันต้องไปไวเกินไอ้เฮีย
จริงจริงหนีไวมาก อ่ะมัน
ไปแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปนี่
ไม่ เห็นอะไรแล้วเนี่ย
เอาไม่ได้
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ลาก่อนแล้ว
ไปต่อพันไปต่อพัน
ก่อนแล้วไปหน้าก่อนแล้ว ไอ้ยี่จอแม่งสั่น
เอ้ยเปิดบีบีอะไรไอ้ตึงมาก นี่ไง
อ้าม
ตายไม่ตาย
ตายปะ
หายแล้ว
ตาม ปิดล่างเสือดาวแล้วเปิดดาบ
เรียบร้อยตาย
หมดแล้ว สองตัวนู้นไล่อะไรวะ
ไรเฮียน่ะ
คนบน
มัน
ตายแล้ว
ไล่คนบนฟ้าไอ้เหี้ย
เกิดมาแล้ว
เฮ้ยมังกร
เฮ้ยมังกรเหรอเอาหลุมไม่ไงหลุมไม่มังกรนี่
ใช่เหรอ
มันขาแล้วมังกรเลย
มังกรไหนมังกรน้ำ
ได้แล้วได้แล้ว
ตาย
เดวิดกูได้
ฟอคอนเลย
เอาไป
ยิงไหม
กูให้
เฮ้ยกูได้นี่นี่กูได้ดีกว่ามึงเยอะนี่กูอวดหน่อยกูอวดหน่อย
อ้าวผลพระชอบมาก
กวดบ้างกวดบ้างนี่กูได้นี่นี่
ตัวแหละ
<laughs> เฮ้ยไปกระทืบหนวดดำเอาผลเสือดำมากระทืบหนวดดำไป ไปไปไป
เดี๋ยวดำได้เพื่อเอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยพระ
เฮ้ยโอ้พาเหรอ
มาตั้ง
เฮ้ยลุมต่อยพาลุมต่อยพาเฮ้ยเฮ้ยต่อยเลยเงี้ยต่อยเลย
ปล่อยพระบิดาปล่อยพระบิดา
เอาตายยัง
อยากสูฟ้า
อย่าทุกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยพระวินไอ้เหี้ย
ทำไมมันกระโดดโคตรสูง
พระบิดาบาต
กระโดดสูงกว่าสกายเปียอีกไอ้เหี้ย
พระบิณฑบาตอยู่ข้างล่างพระอยู่ข้างล่าง
ไปไหนแล้วตายแล้ว
โอ้
ลอย
ป่าตีหนวดดำเดือ
เอาพระหาย
นี่ถ้าเกิดผลพาบอกสกายเปียนี่กูว่าไอ้เหี้ย
เราเหมือนดำไปเฮีย
ไป หนวดดำเดือ
ไม่ได้เหรอ
พี่โจได้
ไปเจอดำเดี๋ยวไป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 
เหี้ยจริงดิ
ไปทางไหนวะ
เฮ้ยนั่งเรือนั่งเรือนั่งเรือเสือดาวนั่งเรือ
เฮ้ยนั่งเรือเรือใหญ่อะได้เลย
แก๊งเสือดาวแก๊งเสือดาว ไม่มีเสือดำเหรอ
เฮ้ยพี่ขับดีที่นี่
เสือดำทาบเอว
เสกเรือ
เอาเรืออะไรอะ เอาสปีดโบ๊ทไปกูโกรธนะ
พาวเวอร์
มึงก็ไล่ทุกคนเลยนะ
หรือใครนั่งบนนั่งบนเอง
เอาจมน้ำไปแล้ว
โอ้ยไม่เจอหรอก
ดาวนั่งเรือเสือดาวนั่ง
ไอ้นี่ใครเด้อ
ไปไปไป
ดาวนั่ง ดาวนั่งเสือดาว
ไปครับ
รอกูก่อนไป
เรือที่นั่งอยู่อะ
นั่งนั่งบนเหลือเดี๋ยวที่บนอ่ะที่บนอ่ะ
ข้างบนแล้วก็ข้างขวา
แล้วมารีนั่น
ไปมานั่งเรือ
เดี๋ยวกูว่ายน้ำมึงดูกูว่ายน้ำ
ไปนั่งเรือ
ไม่ใช่ไพ่เหลือหนึ่งที่เนี่ย
เร็วเร็วเฮ้ย
แล้วไอ้ไพ่ไอ้ชินว่าย
แล้วมารีนี่ใครอ่ะ
ไอ้เสือดาวว่ายน้ำ
มึงดูแอนิเมชันตอนว่ายน้
เฮ้ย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 
เฮ้ยตีลูกตีลูกตีเฮ้ยลูกตี
เอ้ยเอาไม่เอาไม่ดีเอาไม่ดี
เอาแม่งดีแม่งดี
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ยมังกรใครอ่ะ
ผมใครไม่รู้ไอ้เหี้ยมันอยู่มานั่งเรือเราเฉยเลย
ตีอะไรตีมังกรเหรอ
มันก่อนเห็น คอยตาย
ตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยเรียบร้อยมังกรสูญพันธุ์
ำมึงดูแอนิเมชันตอนว่ายน้ำอ่ะไอ้เหี้ย
กูไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
นี่โคตรควายเลย
ไม่จะฆ่าอะไรมันจะลุมไปครับนั่งครับนั่งครับนั่งเรือ
เออขโมยเรือเหรอไอ้เหี้ยนี่
นั่งไปตาย
โอ้ยโอ้ยจะตาย
โอ้เสือจมน้ำตาย
ไอ้
อยู่
เสือน้ำตาย
ปั่นมึงลองว่ายน้ำมาปั่น
กูเห็นอะไรอะกูเห็น ว่าคนโง่เลย ไปไปครับ
ทำไมกูวิ่งอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
วิ่งไปเร็วช้าจัง
ช้าดิลูกสองโคตรช้าเลย
เฮ้ยกูว่ายเร็วกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย กูไม่ต่างกันเลยสัส
เอ้
ไปเลยเย็นอีกเรือเนี่ยสัตว์
โคตรกากเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่โคตรกากไอ้โจ้
เรือไม่กดจากไอ้เหี้ย เฮ้ยเสือจมน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจมน้ำ
คนมีฟุตออฟจมน้ำเฮ้ยเฮ้ย
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตาย คุณเสกมีอย่าตายนะ
คนเสกนั่งเรือมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยหม่ง
เฮ้ยต่อยมาต่อย
โอ้ยต่อยเฮ้ยโอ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 ้ย
โนสกิลลงต่อยก็เป็นเดียวอ่ะ
นี่ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยไอ้เปิดอะ
เอาเฮ้ยเอาใครเปิดอะตาย
อ๋อ เข้าไปแล้วเอาเข้าไลน์ไปแล้ว คือตีบอสมันเข้าหาแล้วตายเลย
ไอ้เหี้ยโหไอ้โหรัวเลยสัตว์
เดี๋ยวความมันแรง ความมันรุนแรงเนาะ
โอ้ภาพโยก
มันมามันมา
ไอ้มันแม่งโหไปรัวเลย ย่อ
โอ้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 
ว้าวว้าวเมดบอสเลยบอสอยู่ไหนวะ
บอลอยู่ไหน เฮ้ยทำไมกูโดนแรงเนี่ยเฮ้ยกูโดนใครวะ
เวทเอาบอส
เฮ้ยมีคนมันแฝงตัวมันเปิดพีวี
เย้ได้ดักแฟกเมนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว ดักแฟกเมนทำอะไรได้นะ
เอาไว้อัปเกรดดาบดักเมดได้
ไอ้กูเห็นแล้วใคร กายอ่ะไอ้ที่นี่ไงไอ้ที่มันเป็นร้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไล่มันไล่มันไอ้เหี้ยไม่ปล่อยด้วยรอบเนี้ยไอ้สัส
ร้านอ่ะ
อ๋ออันนี้ฮาร์ดคนอันนี้ฮาร์ดคนแล้ว
รอบนี้ไม่ปล่อยรอบนี้หักคอรอบนี้หักคอ
ไอ้เหี้ย30 ล้านนี่ 30 ล้านกูจำได้อีเนี่ยไอ้นี่30 ล้าน
ไอ้ที่หีเนี่ย ไป
มันเล่นบทไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
เฮ้ยมันไวจังวะ
มีอ่ะอย่างไวเลย
อุ้ย
ตีหมีไอ้เหี้ยมันเล่นคนตีหมี
มันใช้หมีกับชูซุยอ่ะเอามา warp อ่ะ
มันรอบนี้มันใช้สองดาบไอ้เหี้ย
ได้เหรอตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหรอ
เออ
เหี้ย
ไกลสุดอะ
ตายยัง
ไกลสุดใน
ยังผมอยู่ไกลเลยเหี้ย
ไม่ตายหรอก
โหมึนจังวะ ไปไกล
เอาโมจิมันอย่างนี้มันเอาโมจิหนึ่งคนอะ
อสูร
มาตีกูใกล้ๆนี่มาได้หีสัตว์
ลามันลามันพี่ลามัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อจมน้ำตาย
เรียบร้อยจมน้ำตาย
ทำไมกูเสกตีบีไม่ได้วะ
ไม่มันแล้ว
มันไม่มันได้ไงมึงดูผลดิเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปิด
ใครเปิดใครเปิด
อ๋อไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยมันหนีไวๆอ่ะ
โอ
ไอ้เหี้ย้บูมอ่ะ เออกูไล่ต่อยกูไล่ต่อย
เดี๋ยวไล่ไต่
โอ้หนีเก่งอีกแล้ว เนี่ยไอ้นี่มันยังหนีแบบหนี balance นะไอ้ตัวเมื่อกี้แม่งแบบโอ้โห อย่างไวเลย
อ้าวได้
ว่ามันลงพื้นไหนแค่นั้นอ่ะ
ลาวาบักบริการเติม Robux rate สูงและราคาถูกไม่ว่าจะเป็น VIP Server rate 5 ขั้นต่ำ 20 บาท ID Pass ขั้นต่ำ 13 บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับและถ้าหากลูกค้าที่มี rank VIP หรือ 15,000 XP จะได้รับส่วนลด 5% จากการสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ